ดูเหมือนว่าเหตุการณ์ในทะเลจะเกินกว่าที่เย่หลินจะรับได้ และเพื่อปกป้องตัวเอง เย่หลินก็ได้สะกดจิตตัวเอง นานขนาดนี้แล้ว ไม่เห็นแม้แต่เงาของทีมค้นหาและกู้ภัย เขาทิ้งพวกเราไปแล้วล่ะ ในจิตใต้สำนึกของเธอ เย่หลินบอกกับตัวเองมาตลอด ว่าถ้าหากเกิดเรื่องขึ้นภายในหนึ่งสัปดาห์ จะต้องมีทีมค้นหาและกู้ภัยมาที่นี่อย่างแน่นอน ความเชื่อนี้เป็นสิ่งที่สนับสนุนเธอทำให้เธอมีความหวัง และพยายามอย่างสุดความสามารถ ถ้าหากหลังจากนี้เจ็ดวัน ทีมค้นหาและกู้ภัยยังหาไม่เจอ ความเชื่อของเย่หลินจะพังทลายลง มีแนวโน้มที่จะสูญเสียความคิดที่จะมีชีวิตอยู่ต่อ ไม่คิดมากดีกว่า เรื่องในตอนนี้มาคิดหาวิธีแก้ปัญหาเรื่องอาหารกันดีกว่า ลองดูว่าคะแนนสะสมของฉันจะสามารถแลกอะไรได้ก่อนก็แล้วกัน อืม สองพันคะแนน แลกกับของเหล่านี้ ดูจากชื่อแล้วของสามอย่างนี้ช่วยให้ชีวิตรอดในป่ารกร้างได้มาก แต่คะแนนของฉันพอที่จะแลกกับของหนึ่งในนั้นได้แค่อย่างเดียว บ้าจริง เด็กน้อยนะ เด็กน้อย จะเลือกอะไรดี ฉันอยากได้ไปหมดเลย ตอนนี้เครื่องมือการผลิตบนเกาะร้างขาดแคลน และความสามารถในการผลิตก็ไม่ค่อยมี จากชื่อของสิ่งนี้แล้วน่าจะเป็นเทคนิคการผลิตเครื่องมือต่างๆ งั้นเลือกมันก่อนก็แล้วกัน เครื่องมือป่า สองพัน คะแนน สินค้ากำลังถูกจัดส่ง มาเลย ตามที่คาดไว้ไม่มีผิด ของสิ่งนี้สุดยอดมาก การทำคันธนูโค้ง การทำเครื่องปั้นดินเผา การผลิตกระดาษ ถ้าสามารถทำสิ่งที่มีอยู่ในนี้ออกมาได้ทั้งหมด อย่าว่าแต่ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่แค่หนึ่งเดือนเลย ต่อให้ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่แค่ปีครึ่งก็คงไม่ใช่ปัญหาอะไร หึ แล้วนี่คืออะไรกัน ในขณะที่จับฉลากสามารถได้รับสินค้าหรือทักษะที่มีมูลค่าสูงได้ตามใจชอบ ทุกครั้งที่จับฉลากจะใช้จ่าย หนึ่งพัน คะแนน ยิ่งค่าความโชคดีสูงเท่าใด โอกาสที่จะได้รับรางวัลที่หายากก็จะยิ่งสูงขึ้น นี่เป็นครั้งแรกที่โฮสต์ทำการแลกเปลี่ยนคะแนน และได้รับโอกาสจับฉลากฟรีครั้งหนึ่ง โอ้ โอกาสจับฉลากฟรี วันนี้โชคดีจังเลยนะ งั้นเริ่มจากจับปูมะพร้าว จากนั้นก็จับปลาสำเร็จภารกิจ ตอนนี้ยังได้รับโอกาสจับฉลากที่มีค่า หนึ่งพัน คะแนนในครั้งเดียว ข่าวดีของฉันในวันนี้มีเยอะจนฉันไม่อยากจะเชื่อแล้วล่ะ บนวงล้อจับฉลากไม่มีช่องว่าง หรือก็คือขอแค่เราหมุนวงล้อก็จะได้รับรางวัลอย่างแน่นอน ดูซิว่าฉันจะยังไง เริ่ม โอเค พรสวรรค์พวกนี้เคยเห็นในห้างสรรพสินค้ามาก่อน อย่างน้อยก็น่าจะได้มากกว่า หนึ่งหมื่น คะแนน ฉันนี่แหละได้แจ็คพอต ต้องการจะลองสัมผัสประสบการณ์ในทันทีหรือไม่ ประสบการณ์ ประสบการณ์อะไร การ์ดประสบการณ์ เออ ดวงซวย ฉันรู้อยู่แล้ว ถึงแม้ว่าจะมีขนมปังตกจากฟ้าก็คงไม่ตกมาใส่หัวฉันหรอก ระบบนี้เล็กลงและขี้เกียจมาก เทียบเท่ากับฉลากของราชานั่นเลย การ์ดประสบการณ์ การอยู่รอดชั่วคราว ช่างเถอะ ช่างเถอะ ของฟรีไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ยังดีที่สุดอยู่ดี อรุณสวัสดิ์ฉินเทียน เอ๊ะ ฉินเทียน ฉินเทียนล่ะ นายอยู่ที่ไหน ตื่นแล้วเหรอ อะ ฉินเทียนนาย ครั้งหน้าก่อนนายจะไป ก็บอกฉันก่อนก็แล้วกันนะ ฉันเห็นเธอหลับสนิทก็เลยไม่ได้ปลุกน่ะ เธอยังกลัวว่าฉันจะทิ้งเธอหรือยังไง เอาละเอาละ ครั้งหน้าฉันจะระวังก็แล้วกันนะ เดี๋ยวฉันจะไปจากที่นี่ก่อน นายห้ามไปที่นั่นก่อนที่ฉันจะกลับมานะ ทำไมล่ะ อืม อย่าลืมฝังไว้ล่ะ อย่าให้เหลือกลิ่นอะไรไว้นะ อย่าให้ปนเปื้อนแหล่งน้ำเป็นอันขาด ฝังอะไรกัน ฉันจะไปอาบน้ำไปอาบน้ำย่ะ ที่แท้ก็แค่ไปอาบน้ำนี่เอง จะไปก็ไปเถอะ เหมือนว่าฉันจะอยากกินตัวเธอยังไงอย่างนั้นแหละ แต่ก็จริง ผู้หญิงน่ะรักความสะอาดมาก ตั้งแต่มาอยู่บนเกาะร้าง ทุกคนก็ไม่เคยล้างเครื่องสำอาง ทำให้ตัวสกปรกมานานแล้ว เพียงแต่ว่าสองสามวันนี้ยุ่งจนไม่มีเวลาว่าง ทำให้สถานการณ์ไม่อนุญาต แถมยังขัดใจไม่ยอมพูดอะไร เธอถึงอดทนมาถึงวันนี้ จะว่าไปฉันก็ไม่ได้อาบน้ำมาหลายวันแล้วเหมือนกัน ฉันก็ควรอาบน้ำด้วยไหม ช่างเถอะ อาหารวันนี้ยังไม่ได้หา ฉันจะไม่ลังเลก็แล้วกัน ฉันจะดูอยู่ใกล้ๆ นี้ว่ายังมีแหล่งทรัพยากรอีกไหม หลังจากอาบน้ำเสร็จก็อย่าลืมบอกฉันด้วยล่ะ เข้าใจแล้วนะ หนอนพิษกู่ลอยไม้ ชื่ออื่นเรียกอีกชื่อคือหนอนไม้ รูปทรงม้าไร้ที่ติ หลายปีมานี้เกิดจากไม้หรือไม้ผสมรวมกับพลังงาน ไม่สามารถกินได้ สามารถจุดไฟได้หลายชั่วโมง ดังนั้นจึงใช้เป็นจุดไฟได้ เอ๊ะ ดูเหมือนว่าวันนี้จะโชคดีมาก เพิ่งออกมาไม่นานก็เจออะไรแบบนี้ด้วย หนอนพิษกู่ที่อยู่ในชั้นไม้เตือนสติฉันเอาไว้ แต่ว่าถ้าหากต้องตามหาหนอนพิษก็ต้องเติมเต็มความหิวโหย อีกอย่าง มีระบบอยู่ด้วยแล้ว ฉันไม่จำเป็นต้องกังวลว่าจะกินเห็ดที่มีพิษเข้าไป บริเวณใกล้ๆค่ายมีทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์อย่างคาดไม่ถึง ระหว่างทางที่เดินทางมาที่นี่ได้พบกับผลไม้จำนวนมาก แต่ที่น่าเสียดายก็คือ ผลไม้นั่นอยู่เหนือขอบเขตของพืชธรรมดาทั่วไป เลยไม่สามารถตัดสินได้ว่าจะกินหรือไม่ กระต่ายละ กระต่ายป่าจะวิ่งเร็วถึง เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นไปไม่ได้ที่จะตามมันทัน แต่ถ้าจะโดนขวานหินก็น่าจะเป็นไปได้ ในเมื่อเป็นแบบนี้ งั้นก็ถือโอกาสที่กระต่ายป่าจะถูกขวานหินดึงดูดความสนใจและใช้โอกาสนี้จับมันมาให้ได้ก็แล้วกัน อย่าแม้แต่จะคิด หนีไปแล้ว โอ้ นี่พี่กระต่ายบันนี่หรือยังไง ออกมาได้สักพักแล้วเย่หลินน่าจะอาบน้ำเสร็จแล้วล่ะ ถึงเวลาที่ต้องกลับไปปรึกษากันเรื่องภารกิจในวันนี้แล้ว เอ๊ะ ว่าแต่ข้าอยู่ทางไหนกันแล้วล่ะ โชคดีที่น้ำค้างตอนเช้าตรู่ทำให้พื้นดินเปียกและทิ้งรอยเท้าไว้ มิเช่นนั้นแล้วจะเป็นเรื่องยากที่จะหาทางกลับไปได้ เย่หลิน ยังไม่กลับมาอีกเหรอ เธออาบน้ำนานไปหน่อยหรือเปล่า อ้า นั่นมันเสียงเย่หลินนี่ เป็นอะไรไป ไม่เป็นอะไรใช่ไหม ช่วยด้วย งู มีงูอยู่ในน้ำน่ะ อะ หลบไป ใจเย็นๆก่อน นี่ไม่ใช่งู แต่เป็นปลาไหลต่างหากล่ะ ปลาปลาไหลล่ะ ใช่นะสิ ปลาไหลมีรูปร่างเหมือนงู ยาวสูงสุดถึงหนึ่งเมตร ร่างกายมีผิวที่เรียบเนียน มักอาศัยอยู่ในที่นา สระน้ำ ริมน้ำทะเลสาบและอื่นๆ ใช่แล้ว ปลาไหลไม่มีพิษ แต่ว่าพลังในการขุดรูนั้นยอดเยี่ยมมาก ขุดรู นาย ถอยไปนะ ก็ได้ก็ได้ รอเย่หลินอยู่ที่นี่แหละ เผื่อจะมีอะไรผิดพลาด เมื่อกี้ยังกังวลเรื่องอาหารวันนี้อยู่เลย ตอนนี้มีแล้ว แต่ปลาไหลตัวใหญ่เกินไปหรือเปล่า พอดูก็ประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตร หรือว่าจะเป็นเพราะเกาะร้างมีสิ่งแวดล้อมที่ดีกว่า คงไม่ได้ถูกเห็นหมดแล้วหรอกนะ เขินจะตายอยู่แล้วเนี่ย หืม เธออาบน้ำเสร็จแล้วเหรอ อืม หรือว่าเขาจะกลัว ว่าฉันจะเจออันตรายอีกเลยมารอฉันที่นี่ นี่ นายจ้องฉันทำไม เออ คือ ดูสิว่าเธอสวยมากเลย อืม เอ๊ะ ฉัน ฉันกลับค่ายก่อนนะ เย่หลิน เธอเป็นอะไรไปเนี่ย เมื่อก่อนมีคนตามจีบเธอเยอะแยะในโรงเรียน แต่เธอก็ไม่ได้ยินคำชมหรือยังไง ทำไมตอนนี้ถึงได้รู้สึกดีใจกับคำพูดง่ายๆแค่นี้ล่ะ เออ ไม่นึกเลยว่าฉันจะพูดอะไรแบบนี้ออกไปได้ แม้ว่าปลาไหลนาจะไม่ใช่สัตว์ที่อาศัยอยู่เป็นกลุ่ม แต่ก็ไม่ได้อาศัยอยู่ตามลำพังในน้ำ ดูเถอะ ฉันจะจับปลาไหลที่เหลือเอง ปลาไหลนาจะทำรูในดินที่ชื้นใกล้น้ำ ถ้าสังเกตให้ดีจะพบรูปลาไหลแน่นอน นั่นไง รังปลาไหลนามักจะมีรูสองรู หนึ่งรูที่ด้านบน และอีกรูที่ด้านล่าง รูด้านล่างจะอยู่ใกล้แหล่งน้ำ รูด้านบนใช้เพื่อให้อากาศไหลเวียน ตอนนี้ฉันจะปิดรูด้านล่าง มันเท่ากับการกำจัดทางออกของปลาไหล และอย่าใช้มือไปจับปลาไหลโดยตรง คนรู้ว่าริมน้ำไม่ได้มีแค่ปลาไหล และยังเป็นสิ่งมีชีวิตอื่นๆ เช่นปูแม่น้ำ รวมไปถึงงูอีกด้วย เฉพาะตัวงูน้ำเนี่ย ถึงอยู่ในโพรงแต่ก็ไม่สามารถขุดโพรงเองได้ รังที่พวกมันอยู่ทั้งหมดเป็นผลจากการแย่งมา เพราะพวกมันมีขนาดเหมือนกัน พวกมันชอบปล้นรูของปลาไหล ฉันจำได้ว่าตอนที่ฉันยังอยู่มัธยมและจับปลาไหลนาในหมู่บ้าน สิ่งที่จับได้คืองูน้ำ โชคดีที่มันเป็นงูที่ไม่มีพิษ ไม่อย่างนั้นแล้ว วันนี้ฉันคงจะยังมีชีวิตอยู่ที่ไหน และหญ้าบนหลุมฝังศพของฉันอาจจะสูงหนึ่งเมตรแล้วก็ได้ ถ้าเป็นฤดูร้อนจะดีกว่า ฤดูร้อนเป็นฤดูผสมพันธุ์ของปลาไหลนา ปลาไหลนาที่ตั้งท้องจะปล่อยฟองจำนวนมากในน้ำเพื่อให้ไข่ที่ปฏิสนธิลอยอยู่บนน้ำ ด้วยเหตุนี้ จึงช่วงฤดูร้อนเราสามารถสังเกตได้ว่าในปากรังจะมีฟองสีขาวอยู่ เพื่อจะได้รู้ว่ามีปลาไหลอยู่ในรังหรือเปล่า แต่ตอนนี้เป็นฤดูใบไม้ผลิ ดังนั้นเราก็ต้องใช้เชือกหญ้ามาทดสอบว่าภายในรังมีปลาไหลหรืองูน้ำหรือสิ่งแปลกๆอื่นๆอยู่บ้างไหม วิธีการประเมินมันง่ายมากๆ เพียงแค่งูน้ำได้รับความสนใจจากพืชนี้เท่านั้น ถ้าเป็นงูน้ำก็คงจะเด้งออกมากัดทันที <laughs> แม้ว่ามันจะเป็นงูน้ำ ฉันก็ยังจะจับมันและย่างกิน ตกเหยื่อได้แล้ว มันคือปลาไหล ออกมาเนอะ นายจับปลาไหลได้อีกสองตัวเหรอ ถ้าเป็นเช่นนั้น ปัญหาเรื่องอาหารของพวกเราจะเรียบร้อยแล้วใช่หรือเปล่า เธอคิดมากเกินไปแล้ว ฉันไปหาในที่ทั้งหมดแล้ว และเจอแค่ปลาไหลสองตัวเท่านั้น ถ้าถูกต้องตามการคาดเดาของฉัน อาจจะไม่มีปลาไหลอยู่บริเวณน้ำแล้ว ปลาไหลสามตัวพวกนี้ใหญ่มากเลย และคงจะมีความอยากอาหารเพิ่มขึ้นหลายเท่ากับปลาไหลธรรมดา บริเวณน้ำขนาดเล็กนี้ สามารถรองรับได้แค่ปลาไหลสามตัวก็ถือว่าขีดจำกัดแล้วล่ะ จะย่างตอนนี้เลยเหรอ เราคงจะกินไม่หมดหรอกมั้ง เธอคิดอะไรอยู่ ฉันมีแผนที่จะใช้วิธีการลมควัน เพื่อให้แห้งและทำให้ปลาไหลเหล่านี้สะอาด เป็นเนื้อสุกแล้วรสชาติเข้มข้น ง่ายต่อการเก็บรักษา เนื้อรมควันแบบโฮมเมด มักใช้เวลาหนึ่งเดือนในการเก็บรักษา ทำให้แห้งและลมควัน ซึ่งเป็นกระบวนการที่ซับซ้อนเพื่อไม่ให้เนื้อเน่า แม้ว่าจะเก็บไว้เป็นเวลานานก็ตาม แต่ปลาไหลนาที่ต้องเก็บไว้เพียงสองหรือสามวันดังนั้น การลมควันเป็นเวลาสามหรือสี่ชั่วโมงก็เพียงพอแล้ว มีอะไรที่ฉันช่วยได้ไหม นายยุ่งตลอดเวลา แต่ฉันยังนั่งอยู่ตรงข้างๆนาย ฉันรู้สึกไม่สบายใจ ฉันสอนวิธีทำเชือกให้กับเธอ เมื่อทำได้ เธอจะต้องรับผิดชอบในการทำเชือกโดยใช้เปลือกไม้ทั้งหมดในค่าย ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป เราจะสร้างกำแพงกันลมด้านอื่น อืม ฉันจะไปที่แม่น้ำ จุดเตาหินและเตรียมกินข้าว ได้เลย การจับกับดักปลาจะทำหนึ่งครั้งในตอนเช้า และกลางคืน ทุกครั้งที่ดักจะมีปลาสองหรือสามตัว และในหนึ่งวันจะมีปลาห้าหรือหกตัว แค่นี้ก็เพียงพอ รองรับความต้องการอาหารของคนเพียงคนเดียวภายในหนึ่งวัน อึบ หากกินเนื้อปลาไหลในอีกสองวันข้างหน้า ปลาในกับดักสามารถเก็บไว้ได้สองวัน หลังจากสองวันก็น่าจะมีปลาเป็นสิบตัวแล้ว หากเป็นเช่นนั้น ฉันกับเย่หลินก็ไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องอาหารไปอีกสามวัน ฤดูใบไม้ผลิเป็นฤดูฝน ปัจจุบันที่เต็นท์ไม่มีที่กันฝน พอฝนตกเราก็จะเปียก ฉันต้องใช้เวลาสามวันนี้เพื่อปรับปรุงเต็นท์ เสร็จแล้วเหรอ อืม อย่ารีบสิ รอฉันเพิ่มเบอร์รี่สักหน่อย เสร็จแล้วละ อืม รสลมควันบวกกับความเปรี้ยวของราสเบอร์รี่สองรสชาติสุดขั้ว รวมกันที่ปลายลิ้น รสชาติเข้มข้นและกลมกล่อมจัง คุณภาพของเนื้อปลาไหล เข้ากันได้ดีกับซอสเบอร์รี่ เมื่อกัดเข้าไปแล้วจะได้รับรสหวานอมเปรี้ยวที่กระตุ้นความอร่อย โอ้ พระเจ้าอร่อยจัง <laughs> เธอนี่คิดว่านี่เป็นรายการค้นพบอาหารในเกาะร้างใช่ไหม?